สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี เปิดปฏิบัติการทลายแหล่งผลิตเครื่องสำอางผิดกฎหมาย ภายในบ้านพักในพื้นที่ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ตรวจยึดของกลางได้มากกว่า เจ็ดแสน ชิ้น รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาท จุดตรวจค้นเป็นบ้านพักที่ดัดแปลงเป็นสถานที่ผลิตเครื่องสำอางยี่ห้อ Lady Flower สมุนไพรแอนด์สปา โดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่พบบุคคลกำลังกรอกครีม และน้ำมันลงขวดบรรจุด้วยมือ ก่อนส่งจำหน่ายให้ร้านนวด ร้านสปา และร้านขายเครื่องสำอางทั่วประเทศ ของกลางที่ยึดไปได้ประกอบไปด้วยเครื่องสำอางพร้อมขายกว่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ชิ้น วัตถุดิบรอการบรรจุอีก สองร้อยสอง ชิ้น และอุปกรณ์การผลิตจำนวน เจ็ดแสน ชิ้น รวมทั้งขวดกระปุกฝาสติกเกอร์ เครื่องปั๊มวันผลิต รวมเป็น สองร้อยสิบเอ็ด รายการ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาท ผู้ต้องหาคือนายมนตรีรับสารภาพว่าเคยเป็นเซลล์ขายเครื่องสำอางมาก่อน และได้พัฒนาสูตรผลิตเองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยจดทะเบียนแบรนด์ Lady Flower และเคยมีการขอเลขจดแจ้งผลิตภัณฑ์และสถานที่ผลิต อย. แต่เนื่องจากมียอดสั่งซื้อจำนวนมาก จึงย้ายการผลิตไปยังบ้านหลังใหม่ โดยไม่แจ้งเปลี่ยนสถานที่ และยังใช้กรรมวิธีกรอกด้วยมือทั้งหมด นายมนตรีระบุว่าน้ำมันนวดและครีมต่างๆ ถูกผลิตจากโรงงานอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ ก่อนนำมาผสมกลิ่นที่บ้านพัก และกรอกใส่ขวดพร้อมติดสติกเกอร์จากโรงพิมพ์ย่านบางเขน โดยจำหน่ายในราคาขายส่ง เจ็ดสิบถึงสามร้อย บาทต่อขวด ขึ้นอยู่กับชนิดของสินค้า
น้ำน้ำมันเนี่ยค่ะนวดตัวค่ะอย่างนี้อันนี้
ที่ออกมาจากถังนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้ไม่มีกลิ่น
อ๋อ
ไม่มีกลิ่น
น้ำมันนวดตัวเหมือนกัน
แบบว่าเราไม่ได้ผสมกลิ่นพวกอโรมาลาเวนเดอร์อะไร
แล้วยี่ห้อยี่ห้อไหนยี่ห้อไหน
ก็อะไรดี
ไหนอะอันเนี้ย อันนี้เหรอ น้ำมันนวดตัวอันนี้เหรอ
แล้วอันนี้
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะหนูไปเช็คเลข
อันนี้แบบผสมกลิ่นนะคะอันนี้ผสมกลิ่นแล้ว
อืม
อันนี้ไม่ได้ผสมกลิ่นอันนี้ถ้าถ้าไม่ได้ผสมกลิ่นอันนี้
อ๋อเอามาผสมกลิ่นเองใช่ไหมคะ
ผสมกลิ่นเอง
อืม
แล้วก็จะเอากลิ่นมะลิจากนี้
อืม เอามากรอกเองเหมือนกันเหรอคะอืม
ใช่ค่ะแล้วก็
อ๋อ ติดสติ๊กเกอร์เองกรอกเองแล้วขวดเหลืองคืออะไรคะ สติ๊กเกอร์เหลืองคือ
น้ำมัน
น้ำมัน อ่าวัตถุดิบ
น้ำมันคือตัวนี้ค่ะน้ำมันอะไรอ่ะเขาประกอบนวดตัวร้านนวดนวดไทยโบราณแบบนี้
อ่าวัตถุดิบมันอยู่ตรงไหน อันนี้นวดตัว อืม
นี่น้ำค่ะ
อ๋อ มีแค่สามอย่าง
อันนี้สมมติว่าอโรมา กรอกโรมาแต่ว่าแกลลอนอื่นมันไม่มี
อ๋อต้องให้มันตรงกับ
ต้องตรงขวด
แกลลอนมันด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะต้องให้มันตรงกลิ่นกันเพราะไม่ตรงกลิ่นก็แกลลอนมันจะ
ที่เอาให้ตรงกลิ่นที่แต่แปะฉลากไว้ว่างั้นเถอะ
ใช่จ้ะ
อืมเอาเอาเอาอย่างนั้นก็ได้ อ่ะ
อันนี้อันนี้ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์คือตัวนี้อ่ะ
อ่า
อ่ะสาระยังไงคือตรงนี้
มันจะได้กลิ่นอื่นได้ไหมไอ้นั่นไงกรอกใส่เนี้ย
อ๋อ อ๋อคือแบบนี้เลย
กรอกกรอกแค่นี้แบบนี้แค่นี้
อืมอืมเอาเอาให้ได้เต็มเต็ม packaging นี้เลยค่ะ
อันนี้คือลา
ว่าโดยประมาณที่ใส่แค่ไหน
ลาเวนเดอร์
อ่ะอ่ะ
ขายก็ขายอันนี้เลย อันนี้ไม่ใช่อันนี้หัวน้ำหอมมันแต่เอาเราเอากะลอนอันนี้มากรอกให้ดู
อืม
อันนี้คือกลิ่นของน้ำหอมของเขากลิ่นของอันเนี้ยค่ะ
บรรจุภัณฑ์ก็ต้องเอาให้พี่ถูกไหม
แล้วเรามาผสมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างละแพ็คเอาอย่างละแพ็คค่ะค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เราไปส่งตามร้านแผนโบราณ
เขียนเขียน
บรรจุภัณฑ์ต่างหากอันนี้อันนี้
เขาสั่งมาเราก็ไปส่งอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ผลิตภัณฑ์
เขียนว่าผลิตภัณฑ์นะ
อันนี้ผลิตภัณฑ์อันนั้นนะ packaging
เนี่ยถ้าที่เรา
แบบร้อนกับแบบธรรมดายี่สิบ คนละกลิ่นเท่านั้นเอง
นี่คืออะไร
มีเป็นหัวได้สองแบบแล้วแต่ลูกค้าสั่งแบบไหน อันนี้แบบเติมแบบนี้ก็ถั่วปลา
เยอะค่ะแล้วก็เรียกให้ลูกค้า
มีทั้งหมดกี่กลิ่นนะ
ใช่ค่ะออเดอร์มา สิบกว่ากลิ่น
อ๋อโอเคโอเค
ตอนนี้น่าจะห้าร้อย
อ๋อร้อนมีมีมีแบบนี้อย่างเดียวเลยโลโก้นี้อย่างเดียวเลยนะ อ๋อโอเคโอเค
ถ้าสมุนไพรเราก็ทำพักไว้ไว้เพราะว่า
ไอ้แค่นี้น้ำมันเนี่ยมันจะมีสองอย่างอย่างร้อนกับอย่างธรรมดาแต่อย่างร้อนเนี่ยมีแบรนด์นี้แบรนด์เดียว กลิ่นเดียวแต่ถ้าแบบธรรมดามันจะมีหลายกลิ่น ใช่